โอเคท่านผู้ชม วันนี้ เรากลับมากันอีกแล้วนะครับเพิ่งไลฟ์นะอันนี้อัดต่อจากการไลฟ์เลยคือวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Battlefield นะครับผมเกมนี้ภาค 3 หลายคนรู้จักครับ และหลายคนอาจจะเล่นก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเพราะว่ามันเลิกฮิตในช่วงนึงมันเลิกฮิตแต่ว่าก็ตอนนี้มันก็ ผมก็กลับมาเล่นนะขอกลับมาเล่นแล้วกันภาค 4 มันกลับมาฮิตขอเล่นภาค 3 แล้วกันนะครับตอนนี้ทำไมคนไม่เกิดกันเลยครับผม กูเกิดเองก็ได้เว้ย มา วันสัมผัสแรก เดี๋ยวแป๊บนึงซาวดังมากครับผม เฮ้ยอย่าพึ่งดิเพื่อน รถ เฮ้ยกดดิ โอ้โหอะไรกด คือมันดีเลยครับผมคือผมเล่นเซิร์ฟ ping 300อ่ะ 300อ่ะ ผมไม่มีรถด้วย โบกแท็กซี่อะไม่รับ <laughs> เฮ้ยจะยิงกันไปไหนวะเนี่ยฮะโหแต่คนสมัยนี้จงน้ำใจให้กันไม่ได้ใช่ไหมแต่เขาพูดกันเรื่อง bug นะครับเกมนี้ bug เยอะ ไม่รู้เพราะอะไร คือถ้าเกิดหัวมันเป็นสีฟ้าเนี่ยคือ <coughs> เป็นสีฟ้าเงี้ยจะรักสีฟ้าถือว่าไม่ใช่คนในเขาเรียกว่าแคนหรือว่าพิษหรอนะครับอุ้ย มึงเกลียดกูกันขนาดเลยเหรอครับคือกูแค่ปิง300โหแล้ว300คนเดียวด้วยนะเว้ย นี่กูเป็น คนไทยคนแรกใช่ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย คือรู้ครับผมมองไม่เห็นหรือว่าอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองใจกัน <laughs> เฮ้ยอย่ามันมาอย่ามันมามันจะเห็นด้วย คือมันเราก็เป็น damage เล็กๆ damage น้อยๆนะครับ เอ้ย คิดยังไงมาอยู่ตรงนี้วะตรงนี้ยิงง่ายมาก คือเป็นเหมือนเป็นสูตรทหาร คือจะอยู่แบบอย่างเงี้ยถ้าที่อย่างเงี้ยอยู่ปุ๊บเครื่องบินมายิงเลยนะฮะ มันยิงกาดเลยนะครับผมเครื่องบินอ่ะคือในเกมเนี่ย เราจะในเกมจะคิดว่ามันง่ายครับผมเห็นไหมเห็นเป็นตาเห็นเป็นช่องๆไอ้ gas station ตรงนู้น จะเห็นง่ายจุด A อยู่นู้นแต่พอโลกแห่งความจริงละ <laughs> มันไม่ขึ้นอย่างนี้คุณนะครับ กูต้องเน้นแผนที่แล้วก็การจำตอนนี้ยึด A ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เกิด A ได้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้คงสงสัยการเล่นสไตล์ Battlefield 4 มั้งนะ เรายึด A กับ C ตอนนี้ไม่มีรถรับเราเลยครับผมไม่มีรถรับหรือไม่มีรถให้มารับเราวะโอ้ย พวกใครพวกใครวะ พวกใครอู้อู้อู้ พวกใครวะ พวกเราไม่ใช่เหรอวะ ไอ้นี่ยิงมั่ว อุ้ย ดาวอย่างนี้ พี่เขาเปิดเอารถถัง เฮ้ยขอขึ้นรถถังพี่ ไม่ได้ทำงานในรถถังมานานแล้วเอาใครขับเนี่ยเอาพี่เขาขับเหรอมาเลยมาเลยมาเลยอ่ะ โอเค นะครับผมคลิกขวาเป็นการซูมนะครับไม่ต้องสอนก็รู้แต่ก็ต้องสอนนะครับผมนี่จะช่วยยิงครับพี่ อ๋อเราเป็น heavy gun เราเป็น M16 เหรอเราเป็นปืนรัวก็นึก อุ้ยโดนยิงจากตรงไหน ผม Battlefield ผมไม่ได้แตะนะไม่ได้เล่นครั้งแรกในรอบปี 2015 เอ้ยไม่ใช่ดิรอบ 2ดิ โดนตุยตูดกูลงแล้วลงแล้วไม่อยู่แล้วตามตูดมาแล้ว โอ้โห my god เสียงดังมากเลย โอ้โหควันขโมงเลยครับผม เอาตอนนี้เรายึดได้แล้วใช่ไหม แล้วพวกมันพวกเราแคนเดียวกันเราอยู่แคนเดียวกันเราอยู่แคนเดียวกัน ต้องอย่างดีเขาเรียกว่าเพื่อน มิตรภาพอ่ะ มิตรภาพไม่ได้สร้างกันง่ายๆนะเว้ย รับกูดีมากดีมากเพื่อน น้อยนายก็เจ๋งกว่าแท็กซี่ ยูเทิร์นยูเทิร์นนี่เราจะไปไหนครับอ๋อเราจะไปจุด D โอ้ยจุด D อยู่ตรงนี้เองเหรอพวกมันก็มาดักตุ๋ยแล้วว่าเราลงรถก่อนไหม หรือว่าอยู่บนรถตามสไตล์ นะครับ อ๋อนี่บนเนินเขา มันกำลังมา หรือเปล่าเสียวมากเลยเนี่ยนั่นไงโอ้โห นั่นไง นี่นั่นมันอะไรวะ กับดักปะ ใช่ปะ รถนั่นไงพวกมันมาแล้ว อุ้ยมาจากไหนรถถังเหรอ รถถังเหรอหรือคน โอ้มันยึดพื้นที่ ผมว่าผมต้องเล่น snipe และกลุ่ม adventure จะได้ <laughs> ออกมาปรากฏตัวอ้าวแล้วกูมา ไม่เลือก spawn เลย อ๋อมันอยู่ไหนวะ คือตอนนี้เราต้อง คือผมไม่รู้เป็นไรผมเป็นคน เล่นต้องชินอ่ะ มันต้องชินกับเกมก่อนนะแล้วแมตช์นี้มันอีกกี่นาทีเลิกเนี่ยโอ้โหตอนนี้ เราต้องยอมฝ่ายแดงแล้วมั้งเนี่ย มันยึดไปเละเลยเนี่ย อะไรวะนั่นเนี่ย เย้ยตกใจ คือกูจะซื้อเลเซอร์มันทำไมนะฮะไม่ได้ซื้อกูจะเอาเลเซอร์มาติดทำไมเนี่ย นุ่งงงแงงงงแงงกันไม่รู้ เฮ้ยแต่มันก็ช่วยได้เรื่องการเล็งนะครับคือเล็งโดยไม่ต้องใช้ไม่ต้องคลิกขวาซูมเงี้ย เอ้ยไม่ตายพี่เขาไม่ตายเว้ยยิงขู่ไงยิงขู่อุ้ย อุ้ยอุ้ยหมอบ อุ้ยตายคากองฮิวเว้ย โอ้โหอะไรวะ อะไรวะ ผมว่าผมคงไม่เหมาะกับคือตอนเราต้องค้นพบตัวเองอะนะเดี๋ยวผมต้องเล่นพวก heavy gun นี่ครับผมทำ loadout เราเอาปืนที่มันเรามี dot อะมีเลนดีเลยมาถึงเวลาแล้วที่หน่วย Avenger ต้องหลอกลงไปทางเดิมไหมจ๊ะ เอาพวกมันดีกว่าอะไรวะเนี่ยคือ <laughs> กูกากหรือมันเก่งครับ คือมันกากหรือผมเก่งเอ้ยมันเก่งหรือผมกากเอ้ยผมขึ้นรถดีกว่ามา ขึ้นรถเมล์ฟรี มาโอ้โหอัดคอเลยพี่เฮ้ยเอ้าไม่ forest เอาธงก่อนไหม เอาธงก่อนไหมพี่ เราต้องยึดถิ่นให้อุ้ยตอนนี้เหลือแค่ C กับ E ครับผมนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องดักอยู่แถวนี้ อ้าว นี่แหละครับเซิร์ฟเมืองนอกคือกว่าจะหาเซิร์ฟได้ ping 100นี่โคตรคือมันไม่ใช่ไม่ได้นานหรอกครับเมื่อกี้เพิ่งเลื่อนจะคือมันก็ <coughs> ไม่ได้หาง่ายๆนะครับหนึ่งในล้านเลย เอา clan hotel อ่ะเฮ้ยเรา clan คนเยอะๆดิ เอาคนเราต้องดูสาย มี engineer เหรอเอา heal ด้วยดิ heal สักคนนึงไปเราไปเป็น heal เสริม เอามาได้เซิร์ฟ ping 100แล้วมันจะรู้สึกลื่นขึ้นมากนะครับคือรถไม่กระตุก นะครับ อู้ ไม่กระตุกครับผมระเบิดเลย <laughs> นี่ขอทัวร์บ้างรถถังนี่แบบอยากนั่งรถถังอ่ะ หนูอยากนั่งรถถังนั่งรถถังเปล่าเพื่อน เพื่อน มันจะมีใครนั่งรถถัง Hey you come here Hey you เล่นนาน เหม็นดาวเหม็นดาว เฮ้ยนี่รถถัง นี่ผมชอบรถถังนี้แหละคือชนได้ทุกอย่างนะครับ เอ้ยเราถล่มไปได้ปะ ถล่มเข้าไปอะเหมือนหนังอะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยปังจอปังจอ นี่กูจะเป็นหวัดไปด้วยนะ เอาเดี๋ยวโยนฮิวก่อน เฟดเฟ่ ไอ้ นะ ICU เว้ย เช็คกล่อง ICU ลูกกระสุนหมด ไม่ใช่ลูกกระเฮ้ยได้รถแล้วได้รถแล้วได้รถแล้ว ทัวร์ไหมทัวร์ไหมเอาไปทัวร์กูทัวร์เองนะ ทัวร์เราจังหวัดมา เฮ้ยเฮ้ย รถใครขอนั่งด้วย รถแหละรถถังด้วยขอแจมขอแจม นายขอแจมหน่อย พี่ขอแจมนะนาย มาเลยโอ้ได้แจมสักที เฮ้ยตรงนู้นเลย ลุย ขอออกก่อนนะ อู้ กูไปหลบหลบไม่ โอ้ยพวกเราดีกว่ารถถังมันยังไม่พัง ดีมากเพื่อน จะช่วย มัน คือผมเป็นสายสไนมันจะให้ช่วยเลยวะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนผมช่วยได้คือ รถถังมันจะมีถังน้ำมันมั้งนะเคยเล่นเกม Sniper Elite อะถังน้ำมันยิงปุ๊บมันก็จะระเบิด สมัยนี้ก็คงเก็บดีแล้วมั้ง ยังไงมันเห็นกูแล้วไง แน่จริงก็ยิงมาดิยิงมาดิ ผมว่าเราจะอยู่เลยดีกว่า อ้าว พูดถึงพี่เขาก็ตายเลยเว้ย ไม่แม่นเลยอ่ะ อู้ ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้735อ่ะ นี่มันเล่นแต่รถถังเนาะ ผมว่าเราไปกลับไปเป็นฮิว เรากลับไปเป็นฮิวดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไป จุดปี ถ้าเราไม่ผิด มึง ได้ไปขับขี่มาจากไหน เมื่อกี้ไอ้คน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 ไอ้กูอยู่นิ่งๆมองไม่เห็นไม่เห็นไม่คนเลยนั่นไง จะถอยทำไมไม่ เฮ้ยโอ้โห อันนี้เราเฉียงไม่ได้ครับผมเรายิงมันไม่ได้จริง เดี๋ยว เครื่องบินน่ะ มีใครนี้ขับเครื่องบินเป็นไหมครับผม คืออันนี้ผมกลับขับเครื่องบินเอาดูมันทำ ดูมันทำได้กูทัวร์เดี่ยวใช่ไหม นี่ทัวร์เดี่ยวครับผมตามหลังตามหลังอะ ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด โอ้ยโทษที เดี๋ยวเหยียบกูตายไม่เหยียบกันไม่ตายเนาะ เอา เอ้า อยู่ก็มีคนมาขับให้เฉยเลย โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไร โอ้ my god โหมันพังมาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ชนะครับผม Lost Star Lost Star ไม่เลื่อนยศเลยนะครับ ผมว่าผมเล่นแมปใหญ่แล้วมันไม่รอดว่ะ นะ มันก็ต้องขอจบรายการเพียงนี้แล้วกันนะ ขอเล่นแค่แมปเดียวนะครับ เดี๋ยวก็รอคลิปต่อไปได้ นะครับอย่าลืมกด subscribe และไลค์คลิปและอย่าลืมคอมเมนต์ยิ่งกว่านั้นคือการแชร์ นะครับ แชร์ความสุขไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น funny moment มั้งนะ คงอาจจะทำไปเรื่อยๆ โอเค แค่นี้ครับ บ๊ายบาย โอ้ย เจ็บคอเนี่ย